อ่ะก็สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี นะครับสวัสดีแฟนคลับนะครับผมทั้งที่อยู่ในประเทศแล้วก็อยู่ต่างประเทศนะครับทุกคนใครเลื่อนมาเจอคลิปนี้นะครับถ้าคุณนั่งอยู่ที่หน้าจอทีวีหรือหน้าจอโทรศัพท์คุณไปเรียกญาติพี่น้องของคุณมาดูให้หมดทุกคนนะครับรวมทั้ง
ปู่ย่าตายายทวดตา
เรียกมาให้หมดทุกคนนะครับเพื่อมาดูสิ่งนี้นะครับผม ที่ผมจะนำเสนอต่อไปนี้นะครับก็ สิ่งนี้จะเรียกว่าอุปกรณ์ที่เราเอาไว้สำหรับตกหมึกตกปลานะครับคือมันจะเป็นรอกคันนะครับจะเป็นจะเป็นอุปกรณ์สำหรับตกปลาตกหมึกนะครับผมของiKAนะครับผมนี่จะเป็นคัน ตกปลาตกหมึกนี่เขาออกมาใหม่นะครับมีสองสีสีเขียวมิ้นท์แล้วก็กับสีชมพูนะครับทุกคน วันนี้นะครับผม ก็ลักษณะของคุณสมบัติพิเศษของคันตัวนี้ก็ หลักๆเลยลักษณะก็จะเป็นความยาวก็ประมาณ แปดจุดหก ฟุตนะครับ แปดจุดหก ฟุตนะครับผมแล้วก็น้ำหนักขนาดของเหยื่อที่ใช้ก็คือ หนึ่งจุดแปด ถึงถึง สามจุดห้า เลยนะครับแต่ว่าเขาเขียนไว้แค่ สองจุดศูนย์ ถึง สามจุดห้า แต่ว่าความจริงมันใช้เหยื่อเล็กก็ได้นะทุกคนนะนะครับความยาวก็โอ้โห เนี่ยยาวเลยนะไม่รู้เห็นหรือเปล่า นะครับนี่ครับยาวเลยยาวสวยเลยนะปกติแล้วตกหมึกนะครับตกหมึกชายฝั่งเนี่ยต้องใช้ยาวขนาดประมาณนี้นะครับ แปดจุดหก ฟุตนะครับผมซึ่งมันจะมีผลแบบเวลาเราส่งส่งเหยื่อออกไปในทะเลมันจะส่งไปได้ไกลขึ้นนะครับผมบางทีหมึกมันอยู่ไกลอย่างเงี้ยครับอืมแล้วก็ไอตัวรอกของเทล่านะครับ รอกเทล่าเบอร์ สองพันห้าร้อย นะครับเป็น spool spool แบบเก็บสามารถเก็บสายได้ประมาณร้อยร้อยกว่าเมตรขึ้นไปนะเอาจริงแล้วนะครับที่ผมใส่น่าจะประมาณร้อยห้าสิบเมตรเนี่ยแต่เป็นแบบเส้นเล็กๆนะครับเอาไว้ตกหมึกนะครับผมนี่ครับก็จะมาพร้อมกับแขนคู่นะทุกคนแขนคู่นะครับนี่ครับ โอเคหลักๆเราก็จะรีวิวประมาณนี้ก่อนนะครับคันตกหมึกของiKAนะครับผมแล้วก็ส่วนโยเดี๋ยวเราไปไปดูกันว่าข้างล่างเนี้ย มันชอบสีไหนหมึกชอบสีไหนแต่ไม่รู้หรอกความจริงมันกินหมดหรือมั้งไม่รู้นะก็เดี๋ยวไปชมในคลิปแล้วกันว่าวันนี้เราจะทำผลงานได้มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราจะเล่นเป็นเดี๋ยววันนี้เราจะเล่นเป็นไอ้ตัวนี้ก่อนดีกว่านะครับสีสวยมากเลยนะ สีส้มนะครับโอ้ยแรงอ่าจะเป็นสีส้มขนาด สองจุดสอง ครับตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองเล่นตัวนี้ดู นะครับ สองจุดสอง นะครับโอเคนะครับไปเดี๋ยวพันหัวหน่อยทุกคนเดี๋ยวเราพันหัวหน่อยครับให้น้ำหนักมันจมเร็วขึ้นครับเพราะว่าน้ำมันแรงถ้าน้ำไม่แรงขึ้นถ้าน้ำไม่แรงไม่ค่อยมีขึ้นไม่ต้องไม่ต้องพันหัวเลยนะเอาแบบอย่างนี้เลยนะโอเคชุดป้องกันตะขอเบ็ดนะครับคือสำหรับใส่โยนะครับเนี่ยสำหรับเอาชบาโยไปครอบไว้นะครับป้องกันแบบเราบาดเจ็บนะนี่คนเนี่ยเนี่ยใส่แบบนี้นะครับผมเออเนี่ยมาเป็นพวงแบบนี้เลยราคาไม่แพงทุกคนเข้าไปเลือกชมได้เลยทุกร้านนะครับมีขายหมดอะพวกโยพวกอะไรเงี้ยของiKAครับ นะครับราคาไม่แพงแต่ว่าคุณภาพโอ้โหใช้ได้เลยนะผมงัดบึกมาไม่รู้กี่ตัวแล้วนะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราลงเหวนรกกันแล้วก็ไปลุยกันอ่าทุกคนก็เหมือนเดิมนะครับเราก็จะลงตกหมึกชายฝั่งเหมือนเดิมนะครับ เราเลือกกันเป็นหมายเหวนรกครับผมเดี๋ยวเราใช้ สองจุดสอง ดูแล้วก็พันหัวแบบนี้เพราะว่าดูกระแสน้ำเถอะนะครับคลื่นมันแรงมากนะครับ อ่าเนี่ยครับอันนี้คือแนะนำหมายนิดนึงสำหรับนาๆที่ไม่รู้จัก เพื่อนว่าเราลงเหวนรกเสร็จนะครับเนี่ยคือทางลงเหวนรกนะครับผมลงมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็มาหินก้อนนี้เลยนะเนี่ย หินก้อนนี้เลยนะแต่ว่า วันนั้นที่ผมมาน้ำมันขึ้นสูงนะสามารถยืนได้แค่ตรงนู้นนะครับยืนตรงนู้นได้แต่ในน้ำมันลงต่ำ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองตีดูว่าจุดนี้จะมีตัวไหมนะครับผม เดี๋ยวผมจะตัดภาพตัดภาพเป็นช็อตๆนะทุกคนนะเดี๋ยวมันจะเปลืองฟิล์มนะครับผมโอเคได้เดี๋ยวถ่ายให้ดู แรกไหมไม้แรกทุกคนนี่ไม้แรกเลย อันนี้ไม่ได้โม้ อันนี้ไม้แรกเลยนะ เอา เนี่ยทุกคน อันนี้ไม้แรกครับผมไม้แรกเลยลงก็โดนเลยเห็นไหมครับ iKA สีส้มนะครับอันนี้ไม้แรกจริงๆไม่ได้โกหก อ่ะเดี๋ยวดูไม้ต่อไปกัน อ่ะไม้แรกนะครับ ไม้แรกโดนเลยทุกคน อ่ะดูไม้ต่อไป ถ้าลมแรงขึ้นแรงแบบนี้ถ่วงหน่อยทุกคน จุดนี้สวยมากเป็นหินเป็นอะไรสวยมากทุกคนเนี่ยตรงเนี้ย ไม้แรกเรียบร้อยเลยทุกคนแต่ไซส์ไม่ได้ใหญ่นะครับแต่เราเก็บหมดนะครับวันนี้เรามาทำแต้มนะทุกคนนะ ลมค่อนข้างแรงนะทุกคน โอ้โหไม้แรกเอาอะไม้แรกเอาเลยอะ เดี๋ยวดูไม้ต่อไปนะ ยังเงียบอยู่ รู้สึกว่าน้ำมันกำลังจะลงนะทุกคนโอ้ดูดิครับเห็นไหม เนี่ยคลื่นมันแรงด้วย เห็นนะไม้แรกก็เจอหมึกแล้วเดี๋ยวเราลุยต่อเรื่อยๆโดนนะครับโดนนะครับตัวที่สอง เอาโดนนะครับทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราไล่ไซส์ไปเรื่อยๆนะครับสีส้มนะครับ iKA นะครับผม ตอนนี้วันนี้เราใช้ สองจุดสอง นะครับแล้วก็ถ่วงหัวหน่อย อ่ะคันตัวนี้ครับเป็นปลายเป็นปลาย solid ใช่ไหมครับซึ่งปลาย solid เนี่ยมันเหนียวทุกคนแล้วก็ปลายมันจะแบบผิวมากอ่ะเวลาโยนส่งเหยื่อไปอ่ะโยนได้ไกลมากนะทุกคน ถ้ามันไม่โต้ลมเนี่ยมันก็โยนได้ไกลขึ้นนะครับโอ้น่ะ อ่าตอนนี้เราใช้สีชมพูเนี่ยสีออกแดงๆเนี่ย ของ iKA นะครับ สองจุดสอง นะทุกคนผู้ชม อ่ะ นี่นะครับดูเรื่องเลยแบบนี้ โอ้มีตัวนะตัวนี้มีตัวนะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมหาที่ไว้ก่อนนะครับ นี่นะทุกคน สวยๆเลยนะ โอเคเดี๋ยวเอาไว้ในนี้ก่อนนะครับนี่ไปเดี๋ยวลุยต่อทุกคน เทคนิคการตกก็คือแบบถ้าน้ำแรงๆแบบนี้ไม่ต้องกลัวติดพื้นหรอกทุกคนปล่อยทิ้งไว้เลยนะไม่เป็นไร เดี๋ยวน้องมีตัวน้องวิ่งมาเอาเอง อ่ะ อย่างที่บอก โยนไปที่เดิมนะครับตรงไหนมีตัวโยนไปที่เดิมเลยที่เราได้ครับ แต่มันแค่จับแปลกๆไม่รู้มันไม่รู้เป็นไรทุกคน อ่ะลมแรงหน่อยนะครับ ลมแรงหน่อยทุกคน ส่วนใหญ่มักจะมีคู่นะครับทุกคนหมึกหมึกส่วนใหญ่จะอยู่เป็นเป็นกลุ่มเป็นเป็นคู่นะครับ พยายามโยนที่เดิมนะครับผม โยของ iKA สองจุดสอง ก็สามารถนำหมึกขึ้นได้นะทุกคนหมึกไซส์ใหญ่อะครับ เพราะชบาเขาจะคมทุกคน นะครับผม แล้วก็จะเป็นปลาย solid นะครับผมเหนียวนะครับ สามารถงัดปลาได้สิบโลก็ได้ยี่สิบโลก็ได้ได้ครับผม เหนียวมากโอ้โหทุกคนครับอยู่ไม่ไหวต่อนะครับทั้งคลื่นทั้งลมเลยทุกคนโอ้โหดูดิ ตกหมึกไม่ได้เลยอ่ะโอ้โหแบบ น้ำแบบกระเด็นแบบน้ำซัดแรงนะครับผมทั้งคลื่นทั้งน้ำทั้งลมเลยนะทุกคนนะโอ้โห ถ้าน้ำขึ้นแบบนี้จะตกหมึกยากหน่อยทุกคนต้องแบบต้องน้ำนิ่งๆหน่อยนะครับแต่วันนี้เราก็สามารถเก็บแต้มได้นะครับสำหรับ อ่าโยไอ iKA นะครับผมแล้วก็มามาทดสอบ test คันของ iKA นะครับสวยมากทุกคนตีเวลาตีส่งเหยื่อไปได้ไกลมากถึงแม้จะมีลมนะครับไปได้ไกลมากแต่วันนี้อุปสรรคเยอะก็คือหนึ่งเลยลืมเอาตะกั่วมานะครับตะกั่วกับกิ๊บนะผมต้องย้อนกลับไปเอาเสียเวลาอีก โอ้โหวันนี้นะครับแต่ก็ทำผลงานได้ทุกคนนะครับหมึกไซส์สวยๆนะครับผม โอเคนะครับสำหรับฝากผลิตภัณฑ์ของ iKA นะครับผมมีหลายแบบมากนะครับตามร้านค้าทั่วไปนะครับมีทั้งคันมีทั้งรอกครับมีทั้งโยมีทั้งสายโอ้ยครบชุดอะทุกคนเดินเข้าไปครับไปที่ร้านอะแล้วก็อ่าที่สำคัญเลยราคาถูกมากทุกคนแบบราคาแบบโอ้โหคนต้องว้าวอะนะครับแบบ แล้วคุณภาพเขาดีนะครับคุณภาพดีมาลองไปจับดูนะครับตามร้านนะถ้าไม่เชื่อผมเดินเข้าไปได้เลย โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะเดินแล้วออกไปอีกหน่อยนึงถ้าไม่มีก็เดี๋ยวกลับบ้านนะครับผมเพราะว่าน้ำมันแรงเดี๋ยวค่อยมาใหม่อีกทีนึงแล้วกันนะดูผมดูดิ <laughs> โอเคขอบคุณมากครับฝากด้วยครับ นะครับก็สำหรับผลงานวันนี้นะครับผมกับ กับการ test รอก test คัน test ผลิตภัณฑ์ของ iKA นะครับผมก็ปรากฏว่าได้มาสิบกว่าแต้มนะครับทุกคนนะเนี่ย สิบกว่าแต้มแล้วนะครับเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่น้อยๆนะครับเนี่ยแต่ว่าจะเป็นพวกไซส์เล็กนะครับไซส์เล็กพวกนี้ผมไม่ได้ถ่ายนะครับก็จะถ่ายเฉพาะแบบผลงานที่ไซส์ใหญ่ๆนะครับไม่เป็นไรนะครับวันนี้ก็ถือว่า ผลงานผ่านนะครับผมสำหรับงาน test โย test คันผลิตภัณฑ์ของ iKA นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผลิตภัณฑ์ของ iKA นะครับราคาแบบ ราคาถูกเหมาะสำหรับมืออาชีพเลยนะครับนะครับใครที่งบไม่เยอะนะครับผมก็สามารถเดินเข้าไปร้านแล้วก็เลือกได้เลยนะครับ iKA ฝากด้วยครับผมโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม